ผมสวัสดีครับพบกับผมบ่าวหยองครับ วันนี้สิพามาว่านแหครับผม นี่ครับ ล่องน้ำ สวนเกษตรครับผม
มีป้าบอลบ่าวหยอง
นี่บ่มีกสิวานละ สิมาว่านกับบ่าวน้องครับผมวัชรกร
เอาเลยคนละดังแล้ว
เอาแหคนละดังมา เดี๋ยวตั้งให้เบิ่งบวกน้ำก่อน นี่ โอ้น้ำหลายครับหอดพูน เดี๋ยวสิมีปลาบ่มีปลาหรอกเด้อ
นะ
สิวานแหเบิ่งดอกว่าครับผมหาอยู่หากินครับตามภาษา บ้านๆเฮา เนาะครับเนาะมาติดตามชมครับผม มาครับคนละดัง กับบ่าวน้องแหขาวกับแหดำครับ นี่ อันดับแรกต้องสางแหครับ ตัวนี้ได้เปรียบเขาอยู่ครับแหนี่มีเผาครับ
เห็นพี่เขา
แหมีเผาเนาะ
อย่าให้มาขาดเด้อ
โอ้เผาขากับเขาอู้เท่านั้นแล้วไปต่อเผา ไม่เผารถหรือว่าไปที่ บลำมุกกันเลย
เข้ารถอีกนะ
นี่ครับเผาแหครับ ตัวนั้นบ่มีเผาครับ แต่ลูกนักได้เปรียบเสียเปรียบยัง
อ๋อ
นี่ มาไผมามันครับ
เปรียบคิดอีกได้เห็นนี่ขาดแค่ขาดเลย
บ่ต้องจอบอนครับวานเลย
ว้ายว่าจะไหน
นี่ดื้อวะ ลื้อครับลื้อลื้อยาออก หวานจวดเลยนะจัง
ผมว่าให้ชวนยากเลย
ตามหาบอกส่วนยัก
เบ็ดอยู่นี่เอง
ขอไง
เบ็ดจมแบบ จมหลบ น้ำกระเด็นเปื้อ
สุดยอดเลยมันเนาะ โอ้ โอ้น้ำลงแห้ง สมหัว หัวโปรตีน โอ้ โอ้สูงกันเลยเนี่ย ตอนแรกก็สูงมากตั้งสูงเลยเนี่ย พี่น้อง
โอ้บักลึก
โอ้โอ้ไม่แค่ ไม่แค่ โอ้ทำผิดแล้วต้น ร้อยเฮ็ด ตุ่มเสียได้อู้ ตุ่มแต่ก็ตุ่ม
แล้วก็ย้องอยู่เท่านั้น ลืมกันเลย
ฮะ
เหมือนนั้นพอแล้วให้มันเพี้ยวัดพวกเอา
อู้เลิก โอ้โห หนาวหนาว
อยากทำเลยเนาะ
โอ้มันตื้น ลึกขึ้นมองเดียว
อุ้ยผุนไฟไปขนาดนั้น
ไป
นั่นนั่นนั่น
ไฟยังโคตรดึงเลย มัน หา โอ้ตื่นแล้วตรงนี้
เงี้ยตอนนี้พ่อได้ล่างได้หลังเงี้ยก็
ล้างแห้ว
นี่เขาเรียกว่าว่าแค่เกียร์
โอ้ถ้าบุญตื่นเว้ย
บัวตื่นเลย
ตื่นวะ
ว่าตอนนี้มันเป็นตลาดเลย ที่ก่อนน้ำมันบ่ได้
ตลาดวะ
ตลาดนี้ มันเป็นของเก่าๆเลย
ตลาดแห้งด้วยมั้ยเนาะ
แมน
ล้างแห้งก็ล้างแห้งก็
หลังนี้ สายไฟ
ท่านจุด
ไฟพันในจุดนี่
ท่านจุด แง่ก็บ่เจ็บ
ว่าเนี่ยมันจะไปทั้งเรื่องบุก
สายไฟ
เอามาที่หลักไปเช็ค จุดหาไม่เห็น
จุดหาไฟ โอ้โหงมบ่พี่น้องเอ้ยฝาดขึ้น โอ้แหแห้งลอยอยู่เนาะ
เพื่อไปอาก่อน
โอ้ใหม่นะ โอ้ ปลาเกยตื่นอีหลีครับผม
คนแล้วเคยตื่น
เฮ้ย บาทแรกครับ ขอขึ้นโซ่กันครับโอ้ไฟยังเหรอครับ ไฟอีหยังไฟอีหยัง
ต้ม เนี่ยกี่ต้มมันเป็นป้านะวะหยอง
<laughs> ว้า
โอ้กุ้งไร บอกว่าพูดว่า พูดพูดว่าถ้าพูดเงี้ยดี
โอ้บ่สู้นะครับ สู้สอง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยตัวนี้อะไรมันแข็งเลยวัน
โอ้
วันไหน แต่มันถือว่ามันโดดเลย
เอาเดือดเอาใส่กันครับพี่น้อง
โอเค
โอ้ เลือกเอาใส่ครับพี่น้องปลาเข็งครับ
อู้
อ่าให้ได้ขึ้นก่อนตัวหนึ่งถือเอาเบิกเลิกเอาเลิกเอาใส่ครับผม ปลาเข็งหนึ่งตัว หนึ่งแต้ม
มาเลย อีกการเลยด้วย
เอาใส่ยังบาด ยังใส่ห้องอยู่ใส่ฮะ
ปุ๋ยปุ๋ย
เดี๋ยวหาถุงปุ๋ยก่อน โอ้โห เย็นละสิเนาะบาดเทนี่ เดี๋ยวเขาเลื่อนนะ
นี่ตาเนี่ย
อ๋อ โอ้ยเมษาเมษาเลย
ลือแล้วก็หนาว
บรรยากาศยามแลงเริ่มหนาว เริ่มเย็นแล้วบัดนี้
ไม่ขั้นกระทำเลยวะ
ว่า ป่ามันจะไปใช้ป่า โอ้ วานบาทเดียวตกแห่ไปสองชั่วโมงโอ้พี่น้องเอ้ย ไปไหนไปไล่ป้าบ่นะ
ไรป้าไรป้า มันไปอ่างมันกี่ต้มหินะมันดุดละมั้งกัน
บโดดบโดด เติบหนึ่ง นี่แหละครับ ไงเติบไงเติบครับ จวดครับพี่น้องนี่ ไว้ยังวะ ไงเติบไงเติบ
ทำของของมือ ลำนี้เสียดไปเยอะ
บรากันไงอยู่นี่ โอ้โหหอย หอยบาติน
ไอ้มันสุดสุดหมดเลย
โอ้นี่มันแท่งออกนี่
มันมันมันโอ้ มีแต่บอกว่าฟูแห่สับเลย
เฮ้ย บอกนี่ออกได้พี่
โอ้
ดอกเขียนได้
มัดไว้ก่อนมัดไว้ก่อน
มัดไปได้เนาะ มัดจุ่มเลย มัดไปเรื่องนี้แน่มัด
นิดหน่อยนะครับ
โอ้แบบเรียนวิชาปรุงเหียเลยก็ไปศึกษากับพ่อเลย
บ่ต้องไปศึกษาดอกให้เราพุ่งให้เลย
เนาะก็ทำทาเนาะ ปั๊บยังตำหำ
เอา
ไอ้แหคือ
กินยาวกว่า
นี่
มีพวกนี้
หน่อยๆเลยชอบตัว ดูฟังดูฟัง
ลุกไปเลยไปเลย อ่า ขึ้นเลยขาเขาน่ะ
สั้นลงวะ เอาคุณตามแล้วตามแล้ว
ตามแล้วบ่
อืม เอา เดินไปข้างหลังแล้ว
เลยไฟมัน ถ้าเป็นพ่อนี่ ยังต้องถือเบ็ดนะ แง่สำนีต้องปล่อยให้มันเหย่าก่อน มันขาด
มันเสือกันเนาะ เรื่อง
อยากหูกันละบอกตัวกินเบ็ดมันเป็นไง
จับปลาต้องจับสองมือครับจับมือเดียวบัวอยู่
จับปลาสองมือ
จับมือเดียวแต่อยู่ผมจับมือเดียวเลย นี่ครับจับปลามือเดียว แต่จกเหงื่อมันนะครับ แต่ตัวใหญ่กับอาหารจับมือเดียวดอก มันสีรุด โอ้สำเขียนย่อนเดี๋ยวนี่
ไม่ใจดี
โอ้ยเหงื่อติดนิ้ว จกเหงื่อมันนิ้วแล้ว ว่าน้องนี่หมานคักว่ะ
ออกเลย
จะลาปลาเข็งมาหยัด ลงไปว่าโจกได้ปะ
นะเราสิพาเอาปลาคอในบ่อปลาหนิ
บอกมานี่
มันกินลูกปลาหนิจะมาเมื่อยหลังวัดมือนาก่อน
ต้องไปจอบบ่อยมันนี่แหละ
เอาลืมไพ่ออกมันจอบเลยวะ
เดี๋ยวจะเอาเบ็ดไปตีมัน
ลืมไม้ไผ่ออกมัน ไปจอบมัน
เอาเบ็ด ใส่เหงื่อป้อม
เอาหมดได้หรอวะ
โอ้คอใหญ่ไปใส่หน่อย เอาลูกแหขึ้น
เดี๋ยวลูกขึ้นไป เฮ้ยตัวนี้ นอนอยู่ซื่อเลยนี่คิดว่านี่ สงสัยไปนอนอยู่ซื่อทางไหน
มันอยู่ซื่อๆบ่เรียนแล้ว
มันบ่แล่นนะ มันขึ้นปากหายใจซื่อ จุ๊บ เฮ็ดหอก็ถึงมาเด้
เที่ยฟัง โอ้ทำเลยเนี่ย
ใส่บงหนูเนาะ เอาเลยปานนั้นเลย เฮ้ยไฟไง นี่ เมียปะนี่ โอ้ยจบ มันนอนอยู่แค่นี้ละ
อุ้ยปล่อยแม่หัวจูบ โคตรพ่อโคตรแม่ กะมัน อยู่ประมาณ
ล้านที่ครับ
หอยล้านปี หอยจูบอีพ่อแม่ใหญ่แห้ง
เอาดีเลยนอนยัง
เดี๋ยวดึงไม่ทันได้ขุดดิน ต้ม ต้มต้มหินหน่อย
เดี๋ยวนะยืดนั่นละ
หลังหลังหลัง หลังค่อยไป
ยืดอย่างนั้นยืดอย่างนั้น ยืนดันหน่อย ยืนยืนยืน เทลงเลย เทลงเลยแป๊บมาประมาณประมาณแล้ว
มันขาดแล้ว มันนักกี่ตัว ตัวหวาน
เอียง
<laughs>
มีลายไว้เท่านี้
ลอยลายลอยลาย แล้วมันจะได้นอนลอยลายลอยลาย โอ้
ปลาไหลปลาไหลบิเก็ตบ่
ของเก่าของแก่ของโบราณพี่น้องเอ้ยมึงเอ้ยปล่อยแม่โอ้
<laughs>
ย
อู้
โอ้ย เฮ้ย
ช็อตเด็ดเลย
ดงผักบุ้งต้องมีเตาครับพี่น้อง พี่พี่พี่เออจุ้ยกระนุย พี่น่ะเกินเขียวลืมลืมเบิ่งเฮ้ยนะ เออ พี่ เตาน้อย เตาหยังเตางับบ่เนี่ย
เติมงับตัวหน่อยคนนั้น
บ่แม่นเตางับครับ เงี้ยด่ากันมึงจุ้ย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  แต่นิ้วเงี้ยปาก มันสิกัดบ่
ให้ฟ้าห้องว่าจังสีอ่าง
มันอ้าแล้วครับพี่น้องปั๊บ ปล่อยปล่อย ไป โอ้ฝ่าลงน้ำยังไว้ เฮ้ย
ป้านะ
มันคือไฟป่า นะ จริงเหรอ พอพอมันจะจำตึก
บหลีอยู่ใส่ดีแท้
หนาวสั่นหนาวสั่น โอ้ยโอ้ย บ่มีตะภาพน้ำบ่
โอ้ยอยากตีบริจาคโมอยู่ มันไปอยู่ยังไงเนี่ย
เออครับพี่น้องพ่อได้ ต้มได้ป่นอยู่นี่ อ่ะโอ้ยพอแล้วละหนาว ครับบรรยากาศยามแลงโอ้ย ไปพาวานแหยามแลงเนาะ นี่ครับ ตอนแรกก็ฮ้อนอยู่ โอ้ย พอได้ต้มครับ สามสี่หากับปลาเข็งครับผม ใส่บิ๊กบิ๊ก นี่ก็แขนหน่อยนึงครับ โอ้ย ไปล้างแหเพื่อได้อีกสักโตสองโต ปวดแหปวดแห วานแล้วก็มาปลดครับ ปลดแล้วก็ไปล้างอีกทีนึง เดี๋ยวแหมันสิผุ เดี๋ยวฤดูกาลเนี่ยจะออก ล่าวานแห ช่วงเดือน
อยากให้ดัง
มีนาเมษา
ดังไฟต้มใหม่นะ
เอาไปต้ม
เห็นไหม
อยู่ไหน
ต้มใบแป้งผักเลย
อยู่แปลงพัก อยู่คนนะอยู่เถียงนะ
เออพี่เธอนะผู้สารต้ม
นี่กินอยู่คนบ่
บรรยากาศดีคืออย่าง
กินเป็ด เป็ดห้อง ห้องกับกับกับเลยแล้วเป็ด
อย่างก็เป็นทอง
โอ้โห นั่งหยาบพอคนหยาบ อืม ปวดแหล่างแห เก็บแห จะได้เฮ็ดแนวอื่นต่อไป ครับใส่บ่วงเนาะ
ใส่บวงมา
ใส่ทิ้งไว้สักสามมือค่อยมาย่ำ
โอ้พอดีแล้ว
พอดียัง <laughs> พอดีเน่า
อืด
พอดีตัวใหญ่กว่าเก่าตัวประมาณว่า
นั่นน่ะมันเป็นยังไง
เอ้ย เอ้ยขาสั่นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ตัวดูเถอะ
ด้วยนะคะ
คำอุทานผมแปลกๆเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวสิล่ะถอดเกือบกันไหม เอา
เออแต่ไงป่ะนี่
น้ำเลิกพี่น้องเอ้ยเย็น